เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอบต.ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ วันนี้สมาชิกเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ เรามาเยี่ยมบ้านของอันวานะคะ บ้านของอันวาเนี่ยพ่อแม่เขาก็ ขายของชำนะคะวันนี้เงียบเหงาไปนิดนึงนะคะแล้วก็สมัยที่อันวายังไม่ได้ถูก จับกุมคุมขังเนี่ยเขาก็เปิดร้านขายน้ำชานะคะซึ่งอยู่ด้านหน้านะคะปรากฏว่าขายดีมากนะคะแม่เขาบอก แต่ตอนนี้พออันวาถูกจับกุมคุมขังแล้วเนี่ยก็ ร้านน้ำชาก็ปิดไปนะคะ แล้วก็สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายภาคใต้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ทำให้เกิดผู้รับผลกระทบมากมายนอกเหนือจากจะมีคนเจ็บคนตายจากความแรงเนี่ย ก็ยังมีคนถูกจับกุมคุมขัง ถูกดำเนินคดีเนี่ย นะคะหลายพันหลายร้อยคนด้วยกันนะคะผู้ต้องขังเนี่ยก็ประมาณ200กว่าคนซึ่งอันวากับพวกเนี่ยรวมแล้ว9คน ก็เป็นคนจำนวนหนึ่งที่ถูกต้องขังพร้อมกับผู้ต้องขังอีกหลายร้อยคนด้วยกันนะคะ สถานการณ์ความไม่สงบนั้นนะคะทำให้รอมฎอนเดือนนี้นั้นแทนที่ทุกคนจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ก็กลายเป็นว่ามีสมาชิกในครอบครัวที่หายไป นะคะ ภาวะที่ไม่มีสันติภาพก็เกิดผลกระทบอย่างนี้แหละค่ะ แวร์เป็นไงบ้างตอนนี้
ไม่ค่อยสบาย
อ๋อเป็นอะไรคะ
เป็นโรคเยอะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> แล้วก็
ทั้งหัวใจ ทั้งหัวเข่าเสื่อม ทั้งเบาหวาน ทั้งต้อกระจก
อ๋อ
นี่วันศุกร์เนี่ยหมอเป็นนัดผ่าตา
เยอะเยอะเยอะ แล้วก็หลังจากที่เนี่ยค่ะ ลูกชายอันวานะไม่อยู่เนี่ย
นั่นแหละอาการก็เลยหนักกว่าเดิม
เรา อ๋ออาการยิ่งหนักกว่าเดิมเลยใช่ไหมคะ อ๋อและอายอล่ะอาการเป็นไงบ้างหลังจากลูกชายไม่อยู่
ไอ้ก็งั้นแหละ
ก็
<laughs>
<laughs>
อย่างนั้นเหมือนกันนะ
นะมันก็ ไม่เหมือนเดิมอะนะ
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
กระทบหลายอย่าง
ใช่ใช่แล้วไปเยี่ยมอันวาบ่อยไหมอะ
พอไปลำบากต้องเลี้ยงร้านอีกไม่สบายอีกอาทิตย์หนึ่งไปสักครั้ง
เออ
แต่แฟนเขาไปทุกวัน
อย่ารอมละนะแฟน
ผมรักไปทุกวัน
ไปทุกวันเลยใช่วันนี้รอมละไม่อยู่นะ
ร้านไม่อยู่กับนราธิวาส
ค่ะค่ะ แล้ว
เรียนก็เรียนไม่จบ
อ๋อเขาเรียนปริญญาตรีอยู่
เขาเรียนอยู่บคไงวันนั้นที่เขาเอามาเอา
ที่ไหน อ๋อเรียนวค
กำลังสอบจะขึ้นปี3
ตอนเกิดเหตุนะ
นั่นนะสิ
อ๋อเรียนปีสาม
บอกจะให้เขาเรียนให้จบทุกอาชีพกระทบหมดนั่นแหละ
การค้าขาย กระทบหมด
เป็นโจรนั่นนี่เขาบอกเป็นโจร
อืม
เขาว่าเยอะ
เขาว่า
เราไม่เชื่อเราเลี้ยงลูกกับมือเรารู้ลูกเราแบบไหน
แล้วก็ในความรู้สึกมะเนี่ยมะคิดว่าอันวาเป็นลูกแบบไหน
ก็เป็นลูกกตัญญูดีเขาว่าอะไรก็ฟัง
อย่า อย่า อย่า
เขาไม่เคยไปค้างคือที่ไหนไม่เคยไปค้างเลยเหมือนตำรวจว่าลูกคุณไปค้าง 2-3 เดือนมันไม่จริง ฉันเถียงอกแตกแหละ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกับอันวาเนี่ยแวร์รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกหดหู่มันทำไงไม่อยากทำอะไร บอกไม่ถูก อาการก็เลยกำเริบหนักเข้าไปอีก
แล้วจริงๆแล้วมะก็อยากให้เหตุการณ์มันเป็นไงฮะยุติ
ให้ยุติ ให้สงบสงบจะได้อยู่สบายๆ ทำหากินสบาย
จะได้ไม่มีใครโดนจับด้วย
ๆจะได้มีใครดูถูกด้วย ตอนแรกๆเข้ามาเลยไหมว่าผ่านเนี่ยลูกเขาเป็นโจรบ้านเนี่ย
ใครพูดนะ เจ้าหน้าที่
ตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่มั่งชาวบ้านมั่งเนี่ยบ้านนี้ลูกมันเป็นโจร
คือทุกคนเข้าใจว่าที่ลูกโดนจับอะช่วงเดือนบวชอยากปสอยากให้ลูกกลับมาปสที่บ้านใช่ไหม
อ่านทุกกับโตที่บ้าน
นะ เป็นความหวัง
เป็นความหวัง ของแม่ทุกคน
แต่พี่ไม่เป็นไรนะมะนะถือว่าอัลลอฮ์ทดสอบเรานะ ทดสอบเราแล้วก็
ได้หยุดได้แล้วทดสอบคนอื่นมั่ง
<laughs> รู้สึกไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
รู้สึกไม่ไหวไม่เป็นไรอีกนิดนึง มะรู้สึกชื่นใจไหมคนมาเยี่ยมแบบนี้นะ
ชื่นใจ ดีใจ
<laughs> ได้ยอดรู้สึกดีใจนะ
เหมือนกับ ชาวบ้านบางคนมาถามอันว่าเป็นไงมั่งเราก็เล่าให้ฟังเขาไม่กล้าถามว่ามาถามที่ เราชอบไอ้คนมาถาม
ใช่ใช่
คือว่าเขาถามเราก็เขาเป็นห่วงลูกเรา
อย่าอย่า
เขาคิดแบบอื่นช่างเขาแต่เราคิดแบบนี้
อย่า อย่าอย่า
ก็ขอบคุณนะที่ถาม
อย่าอย่า
ข่าวอันว่า
อย่าอย่า
เราดีใจแต่คนมาถามข่าว
อย่า
บางคนก็โกรธ
อย่า
แต่ไม่ให้อัลฟานไม่ได้นะ ไปถามข่าวเขาคนไม่รู้จักแล้ว
อ๋อ อ๋อโกรธใช่ไหมคะ
โดนก็โกรธ
อ๋อ
رمضان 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 يا حبيبي.